นิทานเรื่องแม่มดน้อยผู้ใจดี เนื้อเรื่อง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า มีแม่มดน้อยคนหนึ่งชื่อว่ามีลินดา อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็ก ๆ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้และดอกไม้หลากสีรอบๆ มีลินดาไม่เหมือนแม่มดคนอื่น ๆ เธอเป็นแม่มดที่มีจิตใจดีและชอบช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเสมอ ทุกเช้าเธอจะตื่นขึ้นมาและใช้เวทมนตร์ทำขนมปังร้อนๆให้กับคนในหมู่บ้าน และรักษาคนเจ็บด้วยสมุนไพรที่เธอปลูกเองในสวน วันหนึ่งเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น หมู่บ้านตกอยู่ในความมืดมิดเพราะมีแม่มดชั่วร้ายชื่อมันวินาปล่อยคำสาปทำให้ดวงอาทิตย์หายไป ทำให้หมู่บ้านเย็นชาและไม่มีแสงสว่าง มีลินดารู้สึกเป็นห่วงคนในหมู่บ้านมาก เธอจึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปหามันวินาและขอให้เธอคืนดวงอาทิตย์กลับมา มีลินดาเดินทางผ่านป่าใหญ่ไปจนถึงปราสาทของมันวินา ที่นั่นเธอได้พบกับแม่มดชั่วร้ายที่กำลังหัวเราะอย่างชั่วร้าย เจ้ามาที่นี่ทำไม เจ้าคิดจะเอาดวงอาทิตย์กลับไปหรือไง มันวิน่าถามด้วยเสียงที่ดุดัน ฉันไม่ได้มาเพื่อสู้กับคุณ ฉันมาเพื่อขอให้คุณคืนดวงอาทิตย์ให้หมู่บ้านของฉัน มิลินดาตอบด้วยเสียงอ่อนโยน มันวิน่ารู้สึกแปลกใจ เธอไม่เคยเจอใครที่กล้าหาญและมีน้ำใจเช่นนี้มาก่อน เจ้าคิดจริงๆ หรือว่าคำพูดของเจ้าจะทำให้ข้าคืนดวงอาทิตย์ เธอถามด้วยความสงสัย ฉันเชื่อว่าถ้าเราทำสิ่งที่ดี มันจะทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น มีลินดากล่าว มันวิน่าหยุดคิดสักครู่ คำพูดของมีลินดาทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงความอ้างว้างในใจ ถ้าข้าไม่ทำร้ายหมู่บ้านของเจ้า เจ้าจะเป็นเพื่อนกับข้าหรือไม่ มันวิน่าถามด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปได้สิ เราจะเป็นเพื่อนกัน และฉันจะสอนให้คุณรู้จักการใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น มีลินดายิ้มและยื่นมือให้มันวิน่า มันวิน่ารับมือของมีลินดา และทันใดนั้นคำสาปก็ถูกยกเลิก ดวงอาทิตย์กลับมาส่องแสงอีกครั้ง หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวา ทุกคนในหมู่บ้านต่างยินดี และขอบคุณมิลินดาที่นำแสงสว่างกลับมาให้ จากวันนั้นเป็นต้นมา มันวิน่าก็กลายเป็นแม่มดที่ใจดี เช่นเดียวกับมิลินดา ทั้งสองคนกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและช่วยกันทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นด้วยเวทมนต์ที่ดีงาม ข้อคิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำความดีและมีจิตใจเมตตาสามารถเปลี่ยนแปลงคนและโลกใบนี้ให้ดีขึ้นได้ นิทานจบแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันเรื่องถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ